สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อระยะเวลาวัดใจสำหรับคนลงทุนหุ้นจีน เนื่องจากว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวนะครับว่าจีนนะครับเปิดเมืองนะครับแล้วก็ผ่อนคลายมาตรการโควิดแหละทำให้คนเดินทางได้ปกติและไม่ได้กักตัวอะไรแล้วเพราะว่ามีการประท้วงไม่พอใจพอสมควรนะเศรษฐกิจมันไม่โฟอ่ะ ก็เลยเปิดเมืองซึ่งพอหลังจากที่ข่าวนี้ออกมาเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วทำให้หุ้นจีนเพิ่มขึ้นและ หุ้นที่เกี่ยวข้องกับประเทศจีนปรับตัวเพิ่มขึ้นยกตัวอย่างเช่นประเทศไทยเราก็คาดหวังเลยว่านักท่องเที่ยวจีนจะเพิ่มขึ้น ถูกไหม คราวนี้ ที่บอกว่ามันเป็นระยะเวลาวัดใจเพราะว่าจริงๆแล้วมันมีข้อมูลอีกด้านหนึ่งด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าหุ้นจีนเนี่ยจะได้รับประโยชน์อย่างเดียวผมพาไปดูข้อมูลตรงนี้ก่อนก่อนอื่นเลยต้องบอกอย่างนี้ก่อนหุ้นจีนเนี่ยจริงๆนับตั้งแต่31ตุลานะปีที่แล้วนะแล้วก็หุ้นจีนเนี่ยขึ้นมาตลอดเลย แล้วข่าวเนี่ยออกมาเนี่ยก็เหมือนกับยังเชื่อว่าหุ้นจีนจะปรับตัวเพิ่มขึ้นแล้วก็เศรษฐกิจ นะครับ จีนอาจจะดีขึ้นแล้วก็รวมไปถึงเศรษฐกิจโลกด้วยคราวนี้ ผมพาไปดูนี้ก่อน พาไปดู GDP จีนปี 2022 ก่อนจริงๆแล้วถูกคาดการณ์ว่าต่ำกว่าปี 2021 ก่อนนะ บางทีข้อมูลยังไม่ออกแต่เราก็คาดการณ์ว่าเขาน่าจะต่ำกว่านะครับ คราวนี้ สิ่งที่ เราก็ให้ดูจริงๆแล้วจีนเนี่ยนะครับก็คือ เงินเฟ้อเนี่ยต่ำด้วย 1.8 แล้วก็ดอกเบี้ยเนี่ย 3.65 รู้สึกว่าจีนเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบเงินเฟ้อเหมือนประเทศอื่นเพราะว่าเขาปิดเมือง คราวนี้มันมีจุดที่ น่าสนใจตรงนี้แหละก็คือว่าที่ผมบอกว่าเป็นระยะเวลาวัดใจก็คือว่า เดี๋ยวตอนนี้จีนจะเข้าสู่ช่วงตรุษจีนแล้วก็จะประชากรจีนจะกลับบ้านในขณะที่การแพร่กระจายเชื้อโควิดเนี่ยยังคงปรับตัวเพิ่มขึ้นอยู่และที่สำคัญคือข้อมูลที่จีนเผยแพร่ภายในประเทศกับ เว็บไซต์ที่เผยแพร่ข้อมูลเนี่ย จำนวนคนติดเชื้อเนี่ยนะครับไม่ตรงกัน แล้วคนก็รู้สึกว่าข้อมูลของจีนตรงนี้ภายในประเทศน่าจะมีคนติดเชื้อมากกว่า และก็มีการ กล่าวอ้างหรือพูดถึงว่า ระบบ สาธารณสุขของจีนเนี่ยนะครับน่าจะไม่สามารถรองรับประชากรจีนเนี่ยติดเชื้อโควิดจำนวนมากได้ ไอ้ตรงนี้แหละเลยเป็นระยะเวลาวัดใจ ถ้าเกิดว่าหลังตรุษจีนไปแล้วนะครับกุมภามีนาเนี่ยปรากฏว่าการแพร่กระจายเชื้อของโควิดตรงนี้ เกิดรุนแรงมากขึ้นแล้วกลายเป็นส่งผลเชิงลบแทน มันก็จะกลายว่าหุ้นจีนเนี่ยอาจจะปรับตัวลดลงนึกออกไหม แต่สมมุติว่า หลังจากตรุษจีนแล้วกุมภามีนาเนี่ยการแพร่กระจายเชื้อของโควิดในประเทศจีนเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรมากมากนักแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจยังทำได้ดีอยู่เหมือนเดิม นะครับ ก็น่าจะเป็นผลดีตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ อันนี้ผมก็เลยเอาจุดตรงนี้แหละ มาเป็นไฮไลท์แหละว่าเฮ้ยเราน่าจะต้องเฝ้าดูนะสำหรับคนที่ลงทุนในประเทศจีน คราวนี้มันมาพร้อมๆกันเพราะว่าอย่างนี้ รอบนี้ต้อง มีจุดที่น่าสนใจในเกี่ยวกับ fund flow ก่อนนะ ถ้า fund flow เราดูหน้า global flow ตัวนี้มันมีจุดที่น่าสนใจอย่างนี้ก่อน เดี๋ยวผมพาไปดู template ภาพรวมกัน ก็คือพอ template bond flow เนี่ยผมเคยบอกว่าเอ้ยถ้าเกิดว่ากราฟซ้ายบนเนี่ยนะครับซึ่งเป็นตัวแทนกองทุนตราสารหนี้ของประเทศสหรัฐโดยที่เราไม่ได้ hedging ค่าเงินเนี่ย ถ้ามันลดลงเนี่ยนะครับแล้วกราฟด้านล่างเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นก็หมายความว่าเงินน่าจะไหลจากสกุลดอลลาร์นั่นแหละแล้วก็เข้าประเทศไทย ซึ่งตอนนี้มันเป็นรูปแบบนั้นอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็สิ่งที่เราต้องเฝ้าอ่ะพอเงินมันไหลกลับแล้วล่ะเราก็ต้องเฝ้าว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่เนี่ยมันจะกลับด้าน ถูกไหมแล้วเมื่อไหร่มันก็จะกลับด้านคราวนี้ผมพาไปดูUS Dollar Index จริงๆแล้วก็หุ้นก็ขึ้นตั้งแต่เนี่ยเห็นไหม ตั้งแต่ US Dollar Index เนี่ยปรับตัวลดลงมาตั้งแต่ตุลาเหมือนกันใช่ไหมแล้วก็อ่อนค่ามาตลอด แล้วเงินมันก็กลับด้านคราวนี้เราก็แต่ว่าสหรัฐเนี่ยยังเหลือการขึ้นดอกเบี้ยอยู่นะ นึกออกไหม จะบอกว่า ก็ยังมีลุ้นว่าดอลลาร์อาจจะกลับมาแข็งค่าได้อยู่ระยะสั้นน่ะ ตอนนี้เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนกับยังมีลุ้นอีกดอกหนึ่ง ว่าจะยังไง <laughs> นะครับ แล้วเงินน่ะ fund flow มันจะถอนตัวไหมแต่ว่าประเทศจีนเนี่ย โดยความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยผมบอกว่าถ้าเป็นสหรัฐเป็นจีนเนี่ยเขาน่าจะได้รับผลกระทบจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวคือมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะเขาเป็นประเทศใหญ่ส่วนแบ่งการตลาดหรือว่าส่วนแบ่ง market share โลกอ่ะเรื่องการค้าขายเนี่ยเขาเยอะงั้นถ้าโลกหดตัวเขาหดตัวด้วยเนี่ยไม่แปลกผมว่ายังไงน่าจะได้รับผลกระทบอันนี้ยังเป็นสมมติฐานผมเหมือนเดิมนะ แต่ว่าตัวเลขหรือ fact ไม่ว่าจะเป็น GDP จีนอะไรก็ยังไม่ได้ออกมาในเชิงว่า จีน จะทำสำเร็จหมายความว่าจะเติบโตได้ตอนนี้ เพียงแค่ว่ามันมีข่าวเรื่องการเปิดเมืองผ่อนคลายมาตรการโควิดตรงนี้ ที่ทำให้เราเชื่อว่าเศรษฐกิจจีนน่าจะกลับมาดีแต่ยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะเป็นแค่ fact เราก็คงจะต้องดูแล้วเราก็ ถ้าเกิดมันเปลี่ยนแปลงยังไงเราก็จะได้มีการถอนตัวนึกออกไหมอันนี้คือชัดเจนเนาะ อ่ะและ พอเราดูเห็นละคราวนี้ ในภาพใหญ่คือว่ามันไม่ใช่แค่จีนแล้วสิคราวนี้เราก็ลุ้นอีกว่าเฮ้ยไอเมื่อกี้ให้ดู dollar index ไอ้ dollar index เนี่ยมันจะมีการกลับด้านไหมกลับไปแข็งค่าขึ้นไหม แล้ว flow ที่เข้ามามันจะหยุดไหมรวมไปถึงกับคนที่ลงทุนในหุ้นไทยเนี่ย flow มันจะหยุดไหม ถูกไหม flow มันจะหยุดไหมตอนเนี้ยถ้าเราดู fund ดู global flow template global flow เนี่ยเราจะเห็นกันว่าหุ้นจีนเนี่ย rebound ดีที่สุดเลยด้วยนะ ต้องยอมรับเดี๋ยวหุ้นจีนก็ rebound ดีที่สุดเลยด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยโมเมนตัมแล้วก็ส่วนตัวผมถ้าเกิดฟังมาตลอดก็ยอมรับตรงๆว่า <laughs> เรามีการขาย ETF อะกองทุนที่เป็น ETF จีนออกไปแล้วแล้วก็ตัดสินใจที่ไม่ได้ซื้อด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาจริงก็จะซื้อตราสารหนี้กับซื้อทองคำเพราะว่ามองว่าเศรษฐกิจโลกน่าจะชะลอตัวถึงแม้ว่ามีซื้อไปก่อนที่จะมีข่าวจีนเนี่ย action นี้นะ โดยที่ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้กลับไปซื้อคราวนี้ ก็เลยมุมมองว่าเราก็ต้องมานั่งทบทวนว่า fund flow มันจะกลับทิศไหมแล้วเราถ้าเกิดว่าหุ้นจีนย่อรอบนี้หรือว่ากองทุนจีนย่อรอบนี้เราควรจะกลับไปซื้อไหมหรือว่าหุ้นสหรัฐรอบนี้ย่อเราควรจะกลับไปซื้อไหม แต่ตอนนี้ถ้าเรายังไม่เห็น fact ยังไม่เห็นทิศทางก็ยังไม่ได้กลับซื้อหรอกก็คือถือว่าปล่อยไปเราก็ขายออกมาบางส่วนเราก็ไม่ได้ขายทั้งหมด โอเคมันยังมีเงินเหลือแต่เราก็ไม่ได้ move กลับไปนะครับก็เลยก็ถือว่าโอเค action อยู่แค่นี้แต่เราก็เฝ้าระวังแหละติดตาม เนาะ อ่ะ อันนี้ ก็พูดถึงนะครับว่าเว้ย ต้องเฝ้าต้องจับตา ต่อมาในส่วนของการ อัปเดตเซตแล้วกันนะ อัปเดตเซตสักนิดหนึ่ง อัปเดตเซตก่อนอื่นพาไปดู fund flow ก่อน template SET flow ก็ได้ foreign flow ก็ได้นะครับ สิ่งที่เห็นก็คือต่างชาติยังคงซื้อหุ้นไทยต่อเนื่องแต่ว่ากองทุนภายในประเทศขายต่อเนื่องนะครับแล้วกองทุนเนี่ยขายหุ้นด้วยแล้วก็ short index future ด้วยในขณะที่ต่างชาติเนี่ยซื้อหุ้นอยู่แต่ว่าแนวโน้มของ index future ก็ เรียกว่าเป็นแนวโน้มขาลงอ่ะก็คือชะลอตัวการซื้อลดลงเรื่อยๆงั้นในโมเมนตัมตอนนี้ก็เหมือนกับว่า เราอ่ะ เชื่อว่าหุ้นยังน่าจะปรับตัวเพิ่มขึ้นได้แหละตามที่ต่างชาติซื้อตลาดหุ้นไทยอยู่แต่ว่า ความเสี่ยงมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็ต้องจับตัวเรื่องว่า ถ้าโดยหลักการบริหารความเสี่ยงก็เหมือนกับว่าเอ้ย คุณต้องทยอยขายทำกำไรบ้างแล้วหรือเปล่าอารมณ์ประมาณนี้นะ ถ้าโดยหลักการบริหารความเสี่ยงเนี่ยเราก็แค่จับตาว่าเฮ้ยแล้วเกณฑ์เซ็ตเนี่ย มันถึงตัวว่ามันจะย่อไหมถ้าเกณฑ์เซ็ตมันย่อรอบเนี้ย นะครับก็อาจจะต้องขายซึ่งตอนเนี้ยเซ็ตอ่ะมันก็ยัง คือมันกลายเป็น sideway อ่ะ คือย่อรอบนี้มันก็ยังเป็นย่อบนแนวโน้มขาขึ้นอยู่นะ แต่ว่ามันก็เหมือนกับรอสัญญาณนะ <laughs> ถ้ามีการย่อรอบนี้เราอาจจะต้องขายบ้างบางส่วน take profit นั่นแหละ ทำกำไรบางส่วนอาจจะไม่ได้ทำกำไรทั้งหมดนะต้องขายบ้าง นะครับเพื่อบริหารความเสี่ยงแล้วก็เรียกง่ายว่าตอนนี้มันกลายเป็นย่อซื้อ ถ้าย่อก็ซื้อนะยังไม่ได้มีมิติอะไรแบบนั้นนะครับอ่ะแล้วก็ ฝากอีกเรื่องหนึ่งพอพาไปดู US Dollar Index แล้วนะครับแล้วก็พาไปดู template Go for <coughs> นะครับ คือต้องบอกว่าทิศทางพอเราเห็น US Dollar Index เนี่ยนะครับปรับตัวลดลง พอเรากลับมาดูกราฟทองคำ ทองคำเนี่ยก็เริ่มปรับตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่เดือน 10 เหมือนกันนะก็คือพอดอลลาร์อ่อนค่าทองคำก็ ปรับตัวเพิ่มขึ้น แต่บังเอิญว่าเงินบาทแข็งค่า พอเป็นทองคำที่แปลงเป็นเงินบาทมันก็เลยยังไม่ได้ new high แต่ในขณะที่ทองคำที่เป็น US ดอลลาร์มัน new high คราวนี้ถ้าเราจะ confirm กันในเรื่องของทิศทางทองคำก็ต้องบอกอย่างนี้ก่อน ทองคำเหตุผลที่ยังคงแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่า อัตราการขึ้นดอกเบี้ยของ สหรัฐเนี่ยของเฟดเนี่ยนะครับคิดว่าเหลืออีกไม่เยอะมาก นะครับแล้วทุกคนก็คาดการณ์ว่าเดี๋ยวพอขึ้นดอกเบี้ย เฟดขึ้นดอกเบี้ยสักพักหนึ่งมันจะเริ่มนิ่งแล้ว พอนิ่งแล้วจริงๆเนี่ยเท่ากับว่ามูลค่าที่จะอยู่ ในดอลลาร์มันไม่ได้เพิ่มขึ้นแล้วถูกไหม แต่ว่าสิ่งที่ทุกคนกังวลก็คือว่าเนื่องจากว่า สหรัฐเนี่ย มันค้าขายโลกเป็นเบอร์หนึ่งอ่ะ เศรษฐกิจโลกชะลอตัวเนี่ยยังไงสหรัฐน่าจะได้รับผลกระทบเบอร์หนึ่งเหมือนกันจีนได้รับผลกระทบเบอร์2เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยGDP หรือเศรษฐกิจสหรัฐน่าจะ drop ลงแล้วเขาไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยแล้วไงเพราะฉะนั้นการที่เราไปถือ หุ้นสหรัฐในรูปแบบดอลลาร์มันไม่น่าจะให้มูลค่า มันไม่น่าจะคุ้มความเสี่ยงอารมณ์ประมาณนี้เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราเห็นหุ้นสหรัฐ rebound น้อยน้อยกว่าจีนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เงินก็เลยไม่น่าจะอยู่ ในสินทรัพย์สกุลดอลลาร์ มันก็กระจายออกมาแล้วก็ทองคำก็เป็นส่วนหนึ่งที่ ตรงกันข้ามแล้วก็ป้องกัน พวกค่าเงินด้อยค่าป้องกันเงินเฟ้ออยู่แล้วมันก็เลยเกิดมิติแบบนี้และ คิดว่ายังคงแบบนี้ต่อไปนะ โดยที่ ต่างชาติที่ซื้อ Gold Future ในบ้านเราเนี่ยซื้อทองคำเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่กองทุนประเทศเนี่ยขาย Gold Future เรื่อยๆนะถ้าเราพูดถึงทองคำนะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้แล้วก็ขออนุญาต tie-in ช่วงสุดท้ายนิดนึงสำหรับใครที่สนใจ ซื้อทองคำเพื่อป้องกันเงินเฟ้อ แนะนำนะว่า 5-10% ของพอร์ตนะครับป้องกันเงินเฟ้อเนี่ยนะครับ ก็สามารถ ใช้บริการผ่าน eFinGo ได้นะซึ่งสามารถซื้อขายได้24ชั่วโมงราคาจุดเด่นก็คือราคาซื้อขาย ถูกกันแหละเพราะว่าราคาซื้อขายเนี่ยต่างกัน19บาท ซึ่งปกติราคาสมาคมหรือเวลาเราไปซื้อร้านทองทั่วไป ราคาซื้อขายเนี่ยต่างกัน100บาทแล้วก็ซื้อขายได้24ชั่วโมงแล้วก็ตั้งคำสั่งอัตโนมัติล่วงหน้าได้ไม่จำเป็นต้องถึงเวลาจะไปขายตั้งเลยวันไหนราคาถึงปุ๊บขายอัตโนมัติภายในระยะเวลาที่เรากำหนด แล้วก็ถ้าสะสมทองคำครบจำนวนเท่าไหร่เนี่ยสามารถไปแลกทองคำได้นะครับที่ห้างทองโซ่เส้งเฮงที่เยาวราชนะครับก็ทำได้ หรือว่าจะสั่งให้ทองไปส่งตอนสะสมครบก็เพิ่มค่าธรรมเนียมมันก็จะมีค่าธรรมเนียมเพิ่มขึ้นนั่นแหละนะครับก็ลองดู ถ้าใครสนใจนะครับแล้วเดี๋ยวยังไง ส่วนเซตอัปเดตไปแล้วนะแล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่วันศุกร์นะครับในส่วนของการไลฟ์นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ